ก็ต้องกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กันในรายการ GravitySoulReaper ครับผม วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม Bleach Brave Souls เหมือนเดิมนะครับผม ก็ไม่มีเกมอะไรจะ cast อยู่แล้วนะครับผม อ๋อไม่สิ อย่าพูดว่าเราจะไม่มีเกมอะไรนะครับผม เพราะว่าวันที่1นี้ผมจะมา all in ตู้เปโกลีน Princess นะครับผมในเกม Princess Connect Re:Dive นะครับผมมาติดตามชมกันได้นะครับผมวันที่1นะครับผม เวลานะครับผมน่าจะเย็นๆนะผมจะลงเย็นๆหน่อยครับผม ก็ในส่วนของวันนี้ก็เราจะมาเปิดกาชานะครับผม ใน ID รองของเราเองนะครับผมเป็น ID ที่เคยมาเปิดตู้ของซาราคิเคปจิเนาะ ที่เป็นตู้อะไรอะนิยายครับผมที่นิยายของสามเคปจิเนาะ ก็ผมก็มาจะมาเปิดอยู่ที่กี่ step อะ5 step นะครับผม ตอนนี้ก็คือเตรียมเพชรไว้ สูงสุดก็ถ้าเปิดเอาจริงๆก็ได้ประมาณสัก 6-7 step อะนะ แต่ว่าผมมาลงแค่5 step พอนะ เพราะว่าเอาไว้เปิดตู้อื่นนะผม ในส่วนของ ID อื่นๆก็ ID หลักผมน่าจะเปิดแค่ 2-3 step เท่านั้นนะครับผม ผมยังลังเลอยู่นะ เพราะว่าผมเปิดไป2 step แล้วมันเกลือแดกนะ แต่ ID อีกอันนึงผมไม่เปิดเลยนะผม เพราะว่าผมจะดองเพชรยาวแล้วนะ มาก็เรามาพูดถึงไอ้ส่วนของ ID นี้กันนะครับผม เราจะเปิดกันอยู่ที่5 step กับ การการันตี1ครั้งนะครับผม ว่าเราจะได้ตัวอะไรกัน แล้วผมก็จะมาลอง rate เหมือนเดิมนะผม 4.5 1.5 นะครับผม เจ้าเก่าเจ้าเดิม ที่ KLab ไม่เคยเปลี่ยนนะครับผม สำหรับการรีวิวตู้นะครับตัวนี้นะ ทั้งหมดเนี่ยผมรีวิวไปแล้วในคลิปที่แล้วนะ สามารถไปลงความคิดเห็นได้ หรือจะมาลงความคิดเห็นตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับผมสำหรับการเปิดนะว่าใครเปิดไปกี่ step แล้วบ้างเอามาอวดกันได้นะครับผม ก็ไม่ต้องพูดอะไรมากนะผม ก็วันนี้มาลอง raid อย่างเดียวนะ วันนี้เราจะมาเริ่มกันที่ตู้ที่ผมอยากลองที่สุดก็คือนี่ครับผม จะมาเปิดให้ดูกันชัดๆเลยนะว่ามันออกง่ายหรือไม่นะ เพราะว่า ID หลักผมเปิดได้5ดาวประมาณกี่ครั้งอะ3ครั้งแล้วนะสำหรับตู้ Accessory ฟรีตู้นี้นะ สำหรับตู้นี้ก็แจกฟรีมาหลายวันแล้วนะ ตั้งแต่วันที่ 23 นะครับผม เปิด 7 ครั้งครับผม การันตี เอ้ยไม่ใช่การันตีสิ เปิด 10 ครั้งทุกๆวันนะผม แต่ตู้การันตีนี่มาตั้งแต่วันที่ 23 นะผม ใครยังไม่ได้ไปเปิดก็ไปเปิดกันได้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็มาลอง raid กันนะครับผมสำหรับตู้ฟรีวันนี้วันผมเปิดวันที่ อันนี้ผมไม่ได้ล็อกอินมา2ก็เปิดครั้งที่5นะครับ อีก2ครั้งเนาะ นี่ครั้งที่5นะ เรามาลองเปิดกันดูนะครับผม นี่นะ แน่ บอกออกดีหน่อยไม่ได้นะครับผม <laughs> ก็อย่างนี้แหละครับผม อย่าไปพูดว่ามันดีเยอะนะครับผมเพราะมันจะเป็นอย่างนี้นะ <laughs> ไม่ครับผมไม่ผมพูดจริงๆนะว่ามัน7ครั้งเปิดทดลองเปิดดูไม่เสียหายนะผมมันฟรีนะ ผมไม่เชื่อนี่ผมจะบอกให้ดูว่าผมได้อะไรบ้างนี่ครับผมนี่ชับม่วงนะที่ผมได้ชับส้มแล้วก็ นี่ครับผมยูกิเขียวนะแล้วก็ถ้วยส้มนะครับผมแล้วก็เอ้ยนี่นะนี่อีกอันนึง ผมได้อันนี้ผมได้3ครั้งนะผมได้5ดาว3ครั้งนะผมแล้วก็เป็น5ดาว2ครั้งเอ้ย5ดาว2อันได้นี่โลเดียวนะผม2ครั้งเนาะแล้วก็มี5ดาวได้อีกอันเดียวนะผมอีก1ครั้งเนาะ ก็นี่แหละผมว่าคุ้มนะ ควรเปิดนะผมใครมาก็ต้องเปิดนะ ตู้นี้คุ้มฟรีด้วยนะผมวันแรกก็การันตีอีกนะผม แล้วก็เรามาดูในส่วนของตู้ฟรีของวันนี้กันนะผม ตู้ฟรีของเซตว่ายน้ำนะครับผมชุดเก่านะ ที่ประกาศมาเมื่อวานนี้เลยครับผมว่ามันจะแจกฟรีนะนี่ครับผม สำหรับใครที่เป็นสายผู้เล่นเริ่มต้นนะให้แนะนำมาเปิดตู้นี้ก่อนนะผมเพราะว่ามันมีตัวหลังตู้ของตู้ตัวใหม่อยู่นะก็คือแถวบนนะผม ยกเว้นคุคาคุตัวเดียวนะผมนอกนั้นคือใช่หมดเลยนะ ก็มาเปิดกันก่อนนะครับผม สำหรับแถวบนนะ ส่วนแถวล่างนะคือ ดีที่สุดถึง ไอ้ซุยฟงนะผมซุยฟงชุดว่ายน้ำสีฟ้านี่ครับผม จนถึงโยรุจิสีส้มนะ เซตนี้เป็นดาวแดงทั้งหมดครับผมใครเป็นผู้เล่นใหม่หรือไม่มีก็ไปตามหาเปิดก็ได้ผมใครได้แถวล่างคือว่าดีนะครับผมคุ้มผมสำหรับ คนที่ขาดเพชรนะครับผมจะได้ฟรีไปเลยถ้าไม่ได้ปั้นอะไรเลยสักอย่างก็คือ200เพชรเต็มๆนะ ก็เปิดกันได้เลยนะครับผม ฟรีอีกแล้วนะ เขาไม่กักนะผมแถมเขายังให้ฟรีอีกนะแนะนำให้เปิดตู้ฟรีก่อนนะผมเผื่อได้แถวบนนะถ้าได้แถวบนแล้วมันจะโอเคกว่านะไปเปิดตู้ล่างแล้วมาได้อันบนนี่มันไม่โอเคนะครับผม สู้ยอมไปเปิดซ้ำได้ตู้ล่างซะดีกว่านะครับผม <laughs> ของฟรีเนาะ ก็เอาของฟรีก่อนนะผม จะได้รู้ว่าเราขาดตัวไหนเราไม่ควรได้ตัวไหนและภาวนาว่าไม่ให้มันออกมาตัวไหนนะ ก็เปิดตู้นี้กันก่อนนะผมแนะนำเลยนะครับผมตู้นี้ครับผมคุ้มจัดๆนะครับผม ไม่มาเล่นไม่ได้ครับผมช่วงนี้ นะผมเปิดให้ดูเลยนะผมว่าจะได้ตัวใหม่หรือเก่านะ มา ต้องขออภัยในเรื่องเน็ตด้วยนะครับผมช่วงนี้ เน็ตมันค่อนข้างช้านะผมไม่หรอมันช้าตั้งนานแล้วแหละนะ นี่ครับผมการันตี5ดาว1ตัวนะผม จะได้ตัวอะไรกันนะครับผม
おつなもんだな。
อ๋อ คุคาคุนะครับผม ตัวนี้ยังไม่มีดาวแดงนะ น่าจะดาวแดงปีหน้านะครับผม ก็ได้ผมได้ ก็จะมีพวกตัวนี้ด้วยผมตัว3ดาวที่เป็นชุดว่ายน้ำนะผม นี่ครับผม ใครยังไม่มีก็นี่แหละครับผม ได้เป็นเพชรฟรีไปด้วยนะครับผม 2ตัวเป้า 2ตัวเป้า ครับ ได้1ตัวครับผม สำหรับนี่ผมปั้นไปแล้วนะ ก็ได้คุคาคุมา1นะครับผม มันมีโอกาสได้2หรือ3ตัวนะ ถ้าใครดวงดีหน่อยก็ได้อาจจะได้2-3ตัวนะผมดวงไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็นั่นแหละ ก็เบสิกนะผม การันตี1ตัวก็ให้มา1ตัวจริงๆครับผม นะ มาเรามาดูกันในส่วนของไฮไลท์หลักของเราเลยนะผม 3ตัวละครสุดเจ๋งนะครับผม ไม่ธรรมดากันสักตัวนะครับผมสำหรับ เนลดอกน้ำหอมนะครับผม ใหญ่ด้วยนะครับผม สุดยอดผมตัวนี้ไม่ แต่ผม ลองไปเล่นด้วยตัวเองอีกทีนะครับผม ผมรู้สึกว่า skill มันไปด้านหน้าจริงๆเลยครับผม ตามนั้นเป๊ะๆเลยนะไอตัวนี้นะ ตามที่ไอ teaser เขาได้เล่นให้ดูนะ ก็นั่นแหละ ด้านหน้าหมดเลยนะผม แม้แต่ skill 2อ่ะ คือมันจะรวบอ่ะ ด้านหลังมันอยากไม่รวบเข้าไปหาเลย คือมันไปด้านหน้าอย่างเดียวจริงๆนะครับผม ส่วนตัวนี้ก็คือ 1ก็ผลักตามสไตล์ของสายตีระยะไกลนะผมนะ ตัวนี้นะ ก็เป็นสายตีปกติที่ดี1ตัวนะผม ก็เป็นตัวดอกน้ำหอมใหญ่ด้วยก็โอเคครับผม ได้นะผม 2ตัวนี้ถือว่าได้มาก็คุ้มเหมือนกันนะผม ตัวนี้ก็เป็นดอกน้ำหอมสีส้มนะผม ตัวนี้ธรรมดานะ ดอกน้ำหอมธรรมดา แต่ผมชอบตัวนี้เป็นพิเศษนะ เพราะสวยดีนะ <laughs> สวยนะ สวย ตัวนี้สวย สวยทุกตัวแหละ แต่ผมแค่ชอบอิซาเนะเป็นพิเศษนะครับผม มา step ที่1นะผม ผมจะมาลอง raid ให้ดูกันจะๆเลยนะว่า จะได้กันหรือเปล่านะ มา step แรกไปเลยนะครับผม ลุ้นนะครับ ลุ้น ถึงจะ ID ลองเถอะ แต่ก็ลุ้นเหมือนกัน เป็น ID ตัวเองนะ <laughs> มา fake out ไหม fake out มาแล้วครับ step 1ก็5ดาวแล้วนะ
副隊長って肩書きは
รุด rate นะครับผมตัวนี้
そんなに軽いもんじゃ。
รุด rate ครับผม รันงี้คุครับผมรุด rate มันมีหลุด rate ด้วยประเด็นนี่แหละที่สาเหตุที่ผมบอกถึง ไม่อยากให้เปิดเยอะนะ มันมีหลุด rate อะไรด้วยนะมันเป็น rate 4.5 1.5 นะ ผมว่า7ปีก็ไม่น่าต่างกันหรอก ถ้ามันทำมาเป็น step up เปอร์เซ็นต์นี่ มันจะเป็นอะไรที่ สบายมากครับผมสำหรับการเปิดนะครับผมเพราะว่า step up มันจะขึ้นมาเนาะจาก3 3เป็น4 4เป็น5 5เป็น6 6เป็น8เงี้ย แต่มันจะมีแค่7 step แล้วก็ step สุดท้ายเป็น8แล้วก็จะไม่มีการันตีนะ และการันตี step สุดท้าย step เดียวหลังจากนั้นจะไม่มีการันตีอื่นนะ ผมคิดว่า7ปีอาจจะเป็นทรงอย่างนั้นมากกว่านะเหมือนปีที่แล้วนะครับผม มา step ที่2ครับผมไป วันนี้จะได้สักตัวหรือไม่นะครับผม ไม่มั่นใจกับดวงตัวเองเลยช่วงนี้ <laughs> ดวงไม่ค่อยดีนะครับผม ID หลักก็เพิ่งเจิมไป ID นี้มา fake out อีกไหม ครับเงียบนะครับผม step 2นะ สงสัยอาจจะ เห็นเปิดพันปีรอบที่แล้วได้2ตัวคุ้มๆนะครับผมรอบนี้อาจจะไม่ให้เลยสักตัวก็อาจจะเป็นได้นะครับผม <laughs> ต่อเนื่องนะผมกดรัวๆแล้วนะ มันจะเงียบไปแล้วนะ มาหน่อยมาหน่อย fake out เงียบนะครับผม ล้างซวยหน่อยไหมล้างซวยล้างซวยก่อน ระหว่างนี้ก็ต้องล้างซวยกันก่อนนะผม3 step นะผม เงียบตั้งแต่ step แรกยัน step ที่3นะ ไม่ให้เยอะนะรอบนี้ไม่ให้เยอะนะเพราะว่า7ปีรอเราอยู่นะ ถึงตัวละครมันจะดีหรือมันจะสวยหรือมันจะบึ้มบึ้มขนาดไหนผมก็ ชั่งใจก่อนชั่งใจ ผู้ชายอะชั่งใจได้ ไม่มากเท่าผู้หญิงหรอกผู้หญิงอาจจะข้ามๆได้อยู่นะผมว่า ผู้หญิงเต็มที่อาจจะให้แค่5นะผมน่ารักอย่างเงี้ย ผู้ชายอ่ะโอ้โห เทกระจาดใครอวยเนวอวยโมโมะอวยอิซาเนะเทกระจาดยับนะผมบอกเลย <laughs> ผมชอบอิซาเนะนะผมชอบมากแต่ ชั่งใจก่อน ถึงจะชอบรอฟีน่า rerun มี rerun ฟีน่า ยังไม่เท่าป้าไงถ้าเป็นป้านะผมน่าจะ all in อยู่นะ รอบแรกผมป้าไงป้าผม all in ไปแล้ว <laughs> ยับดีผมบอกเลย ก่อน6ปีอ่ะผมเอาเปิด6ปีเซตหลังผมไม่ได้ด้วย ID หลักไม่ได้แต่มาได้ ID ที่ผมทำคลิปประจำเนาะ แล้วก็ ID นี้ก็มาเอามาเปิด ซ้อนแผนอีกทีนึง กันไอ ID รองเก็บไม่ทันนะก็เลยเอา ID นี้มาเก็บด้วยนะผม ไม่ได้ว่างอะไรนะผมว่า ผมแค่เข้าแล้วก็ออกแล้วก็เดินฟาร์มปกตินะครับผม ไม่ได้ฟาร์มแบบดักตลอดนะ ส่วนมากก็จะฟาร์มไอที่ผมบอกนะไอ raid 4ดาวกับ raid 5ดาวนะ ไอตรงนั้นนะได้เพชรเยอะมากนะผมควรไปฟาร์มนะ ฟาร์มง่ายด้วยไอ raid โดยเฉพาะ raid 4ดาวนะ ไปกันต่อเถอะล้างซวยมานานละมากดเลยนะครับผม ว้ายเงียบ เกลือแดกนะครับผมโห เปิดตัวหน่อยไหมเปิดตัวหน่อย ไปเรื่อย ตอนนี้ผมไปเรื่อยนะผมลองเลทด้วย ผม ลองหลายๆสูตรเลยนะ เปิดเลยนะผม เปิดทุกอย่างนะผม ตัวที่มีอยู่นะ นี่ เปิดตัว comeback ด้วยนะผม อันนี้ตัวกลับผู้เล่นที่กลับเข้ามาเล่นนะครับผม 200 ฟรีๆนะ คิดปจิแดง มีแล้วด้วยนะ มีแล้วด้วยนะ แต่แค่อันนี้แค่อัพ200ให้ด้วยเฉยๆ เพราะว่าอันที่ผมอัพมาผมอัพถึงแค่150นะ ผมไม่ได้อัพสุดถึง200นะ ก็ย่อยๆ150ทิ้งไปแล้วกัน <laughs> มาสเต็ปการันตีสุดท้ายนะครับผม จะเงียบหรือไม่นะครับผม การันตีแล้วนะ หลังตู้หน้าตู้มาแน่นอนครับ1ตัวนะครับผม
目かっぴらいてよう見とけ。うちの愛くるしい姿をな。
อพาชเหรอ What ฮิโยรินะครับผม What the fuck เดี๋ยวมันการันตีใช่เหรอ ผมว่ารอบนี้มี2ตัวผมว่ารอบนี้มันมีเงี้ยนงำนะ
ちょっと休憩。
นี่ไง มาแล้ว <laughs> ผมว่าแล้วมันมีเงี้ยนงำนะครับผม2ตัวนะผม อุ้ย ฮาริเบลอีก1ตัวนะครับผม คุ้มไปไหนรอบนี้ <laughs> ตัวใหม่1ตัวนะครับผม แล้วก็ตัวรอง2ตัวนะครับผม ก็คือ เนลตัวใหม่นะครับผม แล้วก็ฮาริเบลตัวรอง แล้วก็ตัวนี้โคตรรองเลยนะ โอเคครับผม โอเคครับ มาทั้งสองสาวครับผม โอเคครับ นี่ถือว่าคุ้มนะครับ สเต็ปนี้นะ สเต็ป5นะครับผม ออกแล้วนะครับผม ตัวใหม่นะ ล็อกสักหน่อย ล็อกสักหน่อย โอ้ย โอ้ย น่ารักอ่ะ ครับ 5 สเต็ปนะ อันนี้คุ้มนะครับผม ได้1ตัวใหม่นะ นี่ ผมจะเปิดให้ดูอีกนะครับผม เพชรมันเหลือนะ ผมเปิดเลยครับผม ผมไม่สนอยู่แล้วนะ หลังสเต็ปนี้จะดีหรือไม่ 5 ดาวนะครับผม นะ
もうそんなにはしゃいで危ないですよ。
<laughs> ได้อีก1ตัวนะครับผม <laughs> ได้อิซาเนะครับผม โอ้โห คุ้มจัดๆนะครับผม จะมีอีกไหม ผมโลภนะ โอเคครับสมใจปรารถนาครับโอเคครับขอบคุณครับ เคแลบครับผม6 step นะนี่6 step เองนะครับผมใครเกลือกว่านี้ก็อาจจะมีกว่านี้นะส่วน ID นี้คุ้มแล้วครับผมสลับโอ้โคตรน่ารักเลยดูดี อย่างน้อยผมได้มาแล้วผมพอใจแล้วแหละผมพอใจ นะ เด็ดช้านะเด็ดช้าเป็นช่วงๆนะผม โอเคครับผมได้ครับผม ไหนเรามาดูผลประกอบการของเราสิว่าเราได้อะไรบ้างนะ นี่ครับผม เดี๋ยวขอปิดก่อนนะครับผมเกะกะนะ นี่ครับผมได้มาทั้งหมด6ตัวนะครับผมเป็นตัวใหม่ทั้งหมดเลยนะ เริ่มจากคุคาคุนะครับผมการันตี5ดาวนะครับผม ไอ้รันนิคุ step แรกนะครับผมแล้วก็ มี step 5 3ตัวนะครับผมมีฮิโยริคริสต์มาสนะครับผมแล้วก็ฮาริเบล ว่ายน้ำปี ก่อนนู่นนะครับผมแล้วก็เนลปีนี้นะแล้วก็ step ที่6ก็เป็นอิซาเนะนะครับผม6 step นะครับผมฟังชัดๆว่า6 step นะนี่เป็นแค่เพียงการลอง rate เท่านั้นนะครับผมใครเปิดอาจจะไม่ได้แบบผมนะ <laughs> อันนี้คือผมดวงดีล้วนๆผม ID นี้ดวงดีมากนะครับผม รอบที่แล้วก็ อิจิโกะกับลูเคียเนาะที่ผมได้ไปเนี่ยผมปั้นมา อิจิโกะกับลูเคียแล้วก็อาซาชิโร่กับเคมปาจินะครับผม ผมเห็น tier ของเคมปาจิขึ้นไปถึงระดับ SS แล้วนะแต่เป็น SS ลบนะ ก็ดีครับผม ก็ได้ว่ายน้ำมาถึง3ตัวเอ้ย3เนี่ย4ตัวนะครับผมรอบนี้คือคุ้มมากนะครับผม สำหรับใครที่จะเปิดนะผมสำหรับผู้เล่นที่เพชรน้อยๆหรือไม่ค่อยจะมีเพชรนะผมแนะนำสำหรับการเปิดก็คือ2 step ขั้นต่ำนะ สำหรับใครจะเปิดนะ ไม่ควรเปิดเกินนี้นะผมสำหรับ คนที่ขาดเพชรหรือไม่มีที่จะฟาร์มเพชรนะ สำหรับใครที่เป็นผู้เล่นเก่ายังมีที่ฟาร์มอยู่ก็สามารถลงได้ประมาณ5 step เป็นขั้นต่ำนะครับผม ตู้นี้ค่อนข้างดีนะเพราะว่ามันเป็นตู้ drop น้ำหอมใหญ่นะผม2ตัวนี้คือจิ๊กซอว์2ชิ้นสุดท้ายสำหรับ ไอ้น้ำหอมใหญ่นะครับผมก็คือ2ตัวใหม่นี้เนาะแล้วก็มีกริมจอแล้วก็นีนี่โนเอลซิตมัดนะ ก็ครบ5ตัวแล้วครับสำหรับ ตัว drop น้ำหอมใหญ่นะครับผม สามารถเปิดหาได้ง่ายกว่าไอ้2ตัวนั้นนะไอ้นีนี่กับโนเอลที่ผ่านไปอ่ะ นะ ตัวนี้มันออกง่ายกว่านะผม ใคร ไม่ได้อยากได้ขนาดนั้นก็รอปีหน้าถ้าทันอยู่นะผมว่าหรือไม่งั้นเดี๋ยวมันก็นั่นแหละเดี๋ยวมันก็หลุดมาเรื่อยๆครับผมว่ามันไม่ได้แบบ ต้อง จำเปิดขนาดนั้นนะสำหรับคนที่ไม่ได้อยากได้มากนะแต่สำหรับคนอวยนี่ก็ตามท่านเลยครับผมตาม กระเป๋าในบัญชีของท่านหรือเพชรในคลังของท่านที่มีอยู่สามารถเปิดได้เต็มที่นะครับผม ส่วนตัวผมก็ 2-3 step ขั้นต่ำนะ ผมไม่เปิดเยอะนะ ถึงผมจะมีที่ฟาร์มก็เถอะ ผมมีที่ฟาร์มก็คือหอกับ raid ของอุราฮาระคิสเกะอันใหม่นะครับ แล้วก็ ไอ้ดัน point อันใหม่นะ ที่ยังมีให้ฟาร์มอยู่นะผม แล้วก็ยังไม่รวมถึงการเปิดตั๋ว ได้สลับของพวกหลังลุง5ดาวนะครับผมที่ผมยังไม่มีนะ สำหรับการเปิดตั๋วนี่ก็ลงดัน point นะผมเรื่อยๆนะ ใครจะฟาร์มแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับผม ก็นั่นแหละครับผม แนะนำขั้นต่ำ2 step ครับผมไม่มีอะไรมาก ใครจะเปิดนะ นี่ผมกั้นใจไงว่าผมไหนๆก็ดวงดีแล้ว ผมก็เลยล่อไปอีก1 step นะ ก็เป็น7 เอ้ย6 step นะครับผม ก็เลยคุ้มมานะครับผม ก็ใครเปิด5 step แล้ว ก็แถมอีก2แล้วกันเป็น7นะ ผมว่า เพราะว่ามัน2 step จะลดราคานะครับผม เป็น150กับ200นะ step 6กับ7นะ ก็สำหรับใครที่จะเปิดนะผมก็ขอให้เปิดได้ดีกว่าผมนะครับผม ขอให้ดวงเฮงๆนะครับผม สำหรับ วันนี้ก็ไม่น่ามีอะไรแล้วผมสำหรับการเปิดนะครับผม มาเปิด test raid กันดูโง่ๆแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับการเปิดนะครับผม คอนเทนต์ผมมีแต่เปิดอยู่แล้วนะ คอนเทนต์ตัวละครก็ไม่ได้ลงสักทีนะ ผม ทำทิ้งไว้ จะเสร็จเมื่อไหร่วะเนี่ย <laughs> นะ ก็วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะผม ใครเปิดก็นะครับ ขอให้เปิดได้นะครับผม ครับผม วันนี้ไปก่อนแล้วครับผม สวัสดีครับ